เอ่อช่างครับในการสกิมเนี่ยภายนอกภายในเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับแตกต่างกัน สกินก็คือว่า ต้องการให้ผิวผนังมันเรียบมันเนียนครับถ้าเราไม่สกินมันก็จะหยาบไอ้ที่เราสกินนี่เราต้องการให้ผิวผนังมันเนียนครับมันเรียบเนียนเพราะว่าไม่ต้องการให้เห็นเม็ดทรายเพราะให้มันเนียนแบบ ดูดีอ่ะ ก่อนเราจะสกินเราเราต้องขัดขัดเม็ดทรายออกก่อนเราสกินเสร็จเราต้องขัดอีกรอบหนึ่ง พอขัดเสร็จแล้วเราก็ มาลองพื้นก่อนลองพื้นก่อนนะจะลงสีจริงได้ สกินเหมือนกันแต่ว่าไอ้ตัวตัวเราสกินมันแตกต่างกันคือว่าข้างในเราใช้อะไรลูกดิ่งลูกดิ่งผงแต่ข้างนอกเราใช้ไทรังโก้คือสำเร็จ อ๋อถ้ามันแห้งทาได้เลยครับไม่ต้องรอเวลาครับ
หลังจากทารองพื้น
ครับรองพื้นก็เหมือนกันถ้าเราเรามือจับดูถ้ามันแห้งเราก็ทับได้ครับ
ทา